สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Noonnum Podcast เพื่อนคู่คิดในการใช้ชีวิตยุคดิจิตอล ผมนำสาทัศน์ครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง episode เจ็ด แล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะมาเล่าต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ผู้เขียนไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย ก็คือคุณธนินท์ เจียรวนนท์ หรือเจ้าสัว ซี พี ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ ท่านก็เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกนะครับ แล้วก็ในหนังสือเนี่ยก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจในมุมมองของการบริหาร มุมมองของเทคโนโลยี แล้วก็มุมมองของการลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันเลย เมื่อ episode ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของธุรกิจไก่นะครับ ที่คุณธนินท์เนี่ยได้ทำธุรกิจมาตั้งในช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วมีการดีลกันหรือเขาเรียกว่า contact farm กับเกษตรกรที่เข้ามาร่วมกับคุณธนินท์เนี่ยเป็นเหมือน buddy กันนะครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจไก่เนี่ยเติบโตขึ้นด้วยเทคโนโลยีนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่คุณธนินท์บอกว่าปราบเซียนเลยล่ะ เพราะว่าด้วยธุรกิจตัวเนี้ยทำให้ต้องลองถูกลองผิดเนี่ยอยู่หลายปีนะครับ ธุรกิจตัวเนี้ยก็คือธุรกิจหมูครับ ซึ่งหมูกับไก่เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ หมูเป็นสัตว์ใหญ่ ดังนั้นการปรับตัวเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากกว่าสัตว์ประเภทไก่นะครับ ช่วงแรกเนี่ยคือ ช่วงนั้นเนี่ยตอนที่คุณธนินท์เนี่ยมา หมูเนี่ยมีราคาที่สูงมากนะครับ แล้วก็คนสมัยนั้นเนี่ยลองจินตนาการดูนะครับ ปริญญาตรีเนี่ยเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอง และเนื้อหมูที่มีอยู่ในตลาดตอนนั้นเนี่ย ก็คนก็เลี้ยงตามมีตามเกิดนะครับ ไม่ได้ เต็มที่กับการเลี้ยงดูมากนะครับ คุณธนินท์ก็เลยเห็นว่า เอ๊ะ ธุรกิจไก่เนี่ยจะต้องมาปรับสายพันธุ์โดยการนำเข้าไก่มาจากต่างประเทศเป็นไก่พันธุ์เนื้อนะครับ ธุรกิจหมูเนี่ยก็จะต้องนำเข้ามาเหมือนกัน และคงจะต้องทำแบบครบวงจร ดังนั้นคุณธนินท์เนี่ยก็เลย ไปนำเข้าหมูมาเลยครับ ตอนช่วงแรกเนี่ยก็นำเข้าหมูมาปรากฏว่า หมูพันธุ์ใหม่ที่นำเข้ามาเนี่ยเอ่อ เลี้ยงมาแล้วไปไม่รอด เนื่องจากว่าอากาศที่ร้อนในเมืองไทยทำให้หมูเนี่ยไม่สามารถต้องอาบน้ำบ่อยๆนะฮะ แล้วเวลาอาบน้ำบ่อยๆเนี่ยก็ทำให้โรงเรือนที่วางที่ที่สร้างกันไว้เนี่ยก็เปียกนะครับ หมูเปียก หมูก็หกล้มครับ หมูหกล้ม หมูก็ลุกไม่ขึ้นไม่ไหว แล้วก็ต้องนอนป่วย เมื่อหมูที่นอนป่วยเนี่ยก็เป็นหมูที่ไม่แข็งแรง เพราะว่าเวลาหมูแข็งแรงนี่จะต้องเดินอยู่ตลอดเวลานะฮะ ดังนั้นหมูล็อตแรกก็เลยเจ๊งไปนะครับ ขาดทุนนะฮะ ต่อมาเนี่ยคุณธนินท์ก็เลยสั่งหมูมาเพิ่ม แต่รอบนี้เอามาเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะ หมูตัวไหนเนี่ย work กว่าไหม หรืออีกหมูตัวหนึ่ง work กว่าไหม ปรากฏว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมา เอามาเปรียบเทียบก็ยังไม่ work อยู่ดี นะฮะ ก็ขาดทุนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาที่ขาดทุนเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้และก็ปรับตัวนะฮะ สุดท้ายแล้ว ก็เลยเอาหมูที่บ้านเรานี่แหละ เป็นพันธุ์มาคัดสายพันธุ์ แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมช่วยกันคัดสายพันธุ์นะครับ ข้อดีของ ซี พี เนี่ยก็คือว่าเขามีบริษัทอาหารสัตว์เนี่ยที่เป็นอีกหนึ่งบริษัทเนี่ยอยู่ในตัว ซี พี ด้วย เลยทำให้มี เอ่อ สามารถที่จะควบคุม เอ่ออาหารสัตว์เนี่ยให้เหมาะกับสายพันธุ์นั้นๆได้ ก็เลยมีการใช้เทคโนโลยีครับเข้ามาปรับนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เคยเชิญ เอ่อ ทางคนเก่งๆจากทางไต้หวันเนี่ยเข้ามาปรับปรุงสูตรนะครับ เพื่อจะทำให้อาหาร อ่า สัตว์ที่เอาไว้เลี้ยงหมูเนี่ยเหมาะสมกับหมูที่สายพันธุ์คัดเลือกสายพันธุ์จากบ้านเรานะครับ ปรากฏว่าสำเร็จครับ ตอนนี้ก็เลย เอ่อ ทำให้หมูเนี่ยได้หมูที่เติบโตขึ้นนะครับ เหมาะกับอากาศบ้านเราแล้วก็แข็งแรงสุขภาพดีนะครับ แล้ว เอ่อ การดังแต่ว่ายังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าคุณธนินท์เนี่ยมองตลาดของบ้านเราเนี่ย เอ่อ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะซื้อเนื้อหมูไปประกอบอาหารกันเองใช่ไหมครับ ในปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นนะครับ แต่เนื่องจาก เอ่อ การเติบโตของ เอ่อ บ้านเมืองนะครับ ความเร่งรีบเนี่ยเข้ามานะครับ ผู้คนต่างเร่งรีบไป ดังนั้นเนี่ย อาหารที่ประเภทเขาเรียกว่า ready to eat หรือว่าเป็นอาหารที่ปรุงพร้อม พร้อมปรุงพร้อมทานนะฮะ ก็เลยเติบโตขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนื้อหมูที่คุณธนินท์คิดค้นเนี่ยก็คือเอามา ใช้ในธุรกิจตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือทำเป็น เอ่อ อาหารที่พร้อมทานนะครับ แล้วก็นำไปให้กับ เอ่อ ตัวนี้นะครับ ก็เลยมีการทดลองอาหารเนี่ยอยู่ อยู่หลากหลายนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ซี พี ก็เริ่มที่จะกลายเป็นวางแผนที่จะกลายเป็นครัวของโลกแล้วนะครับ จนมี มี มี มีเรื่องเล่าเลยนะครับ ถึงว่าตอนนั้นเนี่ยคน เอ่อ ที่ญี่ปุ่นนะครับ มีเนื้อหมูที่ชื่อว่าคาคุนินะฮะ ตอนนั้นคนไทยชอบกันมากเลย แล้วคาคุนิเนี่ยก็มีหลายๆคนเนี่ยซื้อกลับมาที่บ้านเรา แต่หารู้ไหมว่าเนื้อหมูประเภทคาคุนิเนี่ยถูกผลิตจากบ้านเรานะครับ แล้วไปส่งขายที่ญี่ปุ่น ผลิตโดย ซี พี นั่นเองนะครับ โดยปกติเนื้อหมูของ เอ่อ คุณธนินท์เนี่ยก็เลยทำกำไรอยู่ได้ต่ออย่างต่อเนื่องในช่วงแรกก็คือขาดทุนอยู่ สอง ปีนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่า ประสบความสำเร็จเรื่องเนื้อไก่แล้วใช่ไหมครับ ประสบความสำเร็จของเนื้อหมูแล้ว ต่อมาก็มาเริ่มต้นธุรกิจ ประเภทตัวกุ้งนะฮะ ธุรกิจปราบเซียนอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากุ้งนั่นเอง ตอนช่วงสมัยเริ่มต้น ใหม่ๆเนี่ย ประเทศไทยเราจะเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยด้วย จำนวนที่ต่อปีเนี่ยผลผลิตออกมาค่อนข้างน้อยมากครับ แล้วตอนนั้นนะกรมประมงก็บอกให้ทุกคนเนี่ย หาทางพัฒนาสายพันธุ์กัน คุณธนินท์ก็ใช้สูตรเดิมโดยการที่นำเข้ามาดูซิว่ากุ้งสายพันธุ์ไหนเนี่ยที่เหมาะสมกับบ้านเราบ้างนะฮะ ตอนนี้ก็เลยไปพบกับพันธุ์ หนึ่งที่ชื่อว่ากุ้งขาวนะครับ เลยกลายเป็นว่าได้ผลผลิตที่มากถึง ถึงขนาด สองร้อย กว่าตันต่อปีเลยนะฮะ ตอนช่วงหลังๆมานะครับ แล้วก็นำมาจากอเมริกานะครับ เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ก็คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวกุ้งขาวเนี่ยก็ พัฒนาสายพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าตอนนี้คุณธนินท์ก็โดนว่าว่า หลังจากนั้นเนี่ยทาง ซี พี ก็โดนหาว่าเป็น ตลาดที่ผูกขาดนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยกรมประมงก็บอกว่าทุกคนอย่าลืมที่จะต้องพัฒนาสายพันธุ์ด้วยนะ เพื่อที่อนาคตเนี่ยจะได้มีสายพันธุ์ดีๆเอาไว้ใช้ ปรากฏว่าตอนนั้นคุณธนินท์เชื่อใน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 กรมประมงแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง แต่เจ้าอื่นๆที่ทำธุรกิจแบบเดียวกันเนี่ย ผู้ประกอบการท่านอื่นก็อาจจะไม่ได้พัฒนาสายพันธุ์เข้าไปด้วยนะครับ เน้นการขายอย่างเดียว ปัจจุบันเนี่ยก็เวลาที่จะหาพันธุ์กุ้งเนี่ยก็หาไม่ได้นะครับ ซี พี ก็เลยต้องโดนว่าว่าผูกขาดการตลาดแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ธุรกิจกุ้งก็ถือว่า เป็นจุดหนึ่งที่เอามาใช้เป็นการเป็นครัวของโลกของ ซี พี นะครับ อย่างเช่นใครเคยกินเกี๊ยวกุ้งบ้างฮะที่ ตามเซเว่นเนี่ยนะครับเขาจะมีเกี๊ยวกุ้งขายนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยคุณธนินท์ออกมาบอกเลยว่าเขาอะทุกๆเมนูเนี่ยเขารับประทานแล้วเขาก็ทดลองเองด้วยปากของเขามาหมดแล้วค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลยนะฮะเลยส่งไปขายกันนะครับ ต่อมาก็มีเรื่องของธุรกิจตัวหนึ่งนะฮะที่คุณธนินท์รู้สึกเสียดายครับที่ไม่ได้เต็มที่กับมันนะฮะก็คือธุรกิจมอเตอร์ไซค์นะครับตอนนั้นเนี่ยคุณทาง ซี พี ได้มีโอกาสไปลงทุนตอนที่ประเทศจีนเนี่ยได้เปิดประเทศครั้งแรกนะครับโอ้นานพอสมควรนะครับตอนนั้นเนี่ยผู้ประกอบการยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะฮะแต่ทาง ซี พี ก็กระโดดเข้าไปเพื่อที่จะทดลองดูนะครับตอนนั้นเนี่ยคนจีนเนี่ยถนนเนี่ยหนทางเนี่ยค่อนข้างลำบากก็คือว่าท่านเอาไก่ไปไปไปทำให้คนจีนเห็นนะฮะไปตั้งโรงงานนะครับแล้วก็ทำคล้ายๆกับเป็น contract farm กับคนจีนและตอนนั้นคือรัฐบาลของจีนเนี่ยก็มาร่วมด้วยนะครับช่วยกันออกทุนกันนะครับทาง ซี พี ก็ช่วยกันออกทุนแล้วก็ความเสี่ยงก็อยู่ที่ ซี พี เพราะว่า ซี พี ถือว่าเป็นตลาดนะครับก็ทำอย่างนี้มาที่เมืองจีนนะฮะแต่ปรากฏว่าถนนหนทางเนี่ยมันมันเวลาขนส่งเนี่ยมันลำบากทำให้การขนไก่แต่ละทีเนี่ยบางทีเกิดอุบัติเหตุนะฮะไก่ก็ตายในระหว่างที่จะขนส่งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทางเกษตรกรก็ ต้องการอย่างแรกเลยก็คือต้องการ มอเตอร์ไซค์นะฮะคุณธนินท์ก็เลยไปหามอเตอร์ไซค์มาขายนะครับตอนนั้นก็เปิดบริษัทที่เมืองจีนขายมอเตอร์ไซค์ แต่ ก็ไปถามว่าเอ๊ะ ยี่ห้อไหนที่ขายดีนะฮะก็ปรากฏว่าไปไปเจอกับยี่ห้อ Honda นะครับก็เลยเอา Honda มาขายแต่ตอนนั้นเนี่ย ตัว Honda ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปลี่ยนการผลิตเป็นทรง มอเตอร์ไซค์ที่คันบางๆออกสวยๆดีไซน์เท่ๆหน่อยนะฮะแต่สมัยก่อนเนี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์ที่รุ่นแรกๆนะครับจะแบบ สมบุกสมบันหน่อยแบบมอเตอร์ไซค์ทหารคันใหญ่ๆนะฮะที่สามารถลากรถได้เนี่ย แทคุณธนินท์มองว่าตลาดที่เมืองจีนเนี่ยแทนที่จะเอาของใหม่เข้าไปขายเนี่ย สู้เอาของที่จำเป็นต้องใช้ดีกว่าก็คือเอาของที่มันสมบุกสมบันหรือรุ่นที่มันตกรุ่นแล้วดีกว่าของ Honda นะครับทางนั้นเนี่ยก็เลยนำตัว Honda ที่ตกรุ่นแล้วเนี่ยไปขายนะครับแล้วก็ลุยตลาดมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับปัจจุบันก็เติบโตขึ้นนะฮะแต่ว่าเติบโตขึ้น มาเรื่อยๆนะครับคนจีนก็ค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วก็เรียนรู้เร็วนะฮะถ้าเกิดว่า ทาง ซี พี หรือคุณธนินท์เนี่ยไม่หยุดที่ที่จะพัฒนาเนี่ยนะครับก็จะโดนคนจีนแซงหน้าแน่นอนนะฮะตอนนี้ธุรกิจของมอเตอร์ไซค์ที่อยู่เมืองจีนเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่า เป็นอันดับสามนะครับใหญ่โตเป็นอันดับสามของ ธุรกิจอื่นๆธุรกิจมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ที่เมืองจีนนะครับ หลังจากนั้น ก็ได้บทเรียนมาเยอะครับนะครับ คุณธนินท์เนี่ยเขาเป็นเป็นผู้ชายที่ทำงานทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็ มักจะใส่สูทอยู่ตลอดเวลาก็ เอ่อ มีคนถามนะฮะว่าเอ๊ะท่านทำไม คุณธนินท์ถึงต้องใส่สูทตลอดเวลาท่านก็บอกว่าอ๋อ ทุกๆวันที่ต้องใส่เนี่ยเพราะไม่รู้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยจะเจอกับใครบ้างนะครับเผื่อว่าไปเจอกับใครแล้วเขาอยากจะถ่ายรูปกับเรานะฮะก็จะได้มีโอกาสที่จะถ่ายรูปกับเขาด้วยนะครับ อาจบางทีอาจจะไม่เจอกันอีกนะฮะอาจจะพลาดโอกาสกันไปก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีดังนั้นเนี่ยการใส่สูทตลอดเวลาเนี่ยก็เป็นการให้เกียรติกับทุกๆคนนะครับก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจรุ่นใหญ่ที่ ใส่ใจคนอื่นมากๆนะครับผม ต่อมาถ้าไม่พูดถึงธุรกิจนี้คง คงคงไม่ได้นะฮะนั่นก็คือธุรกิจที่พวกเรารู้จักกันนั่นก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับในช่วงแรกสุดเนี่ยของการที่จะไปซื้อแบรนด์ เซเว่น อีเลฟเว่น มาเนี่ยมามามาขายในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าของเนี่ยบินมาเมืองไทยแล้วครับแต่ไม่ยอมปล่อยให้ ซี พี นำเซเว่นมามามาใช้ได้เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย เขามองว่าตลาดของคนไทยเนี่ยยังไม่พร้อมนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณธนินท์เนี่ยก็พยายามอยู่นะฮะสุดท้ายแล้วใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะฮะก็มาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอเมริกาเนี่ยนะครับเวลาเขาจะเข้าร้านเซเว่นเนี่ยคือคนอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กันแบบบ้านเรานะฮะก็คือว่าหนึ่งไร่หรือว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยในเซเว่นที่ติดตั้งอยู่เนี่ยคนเอ่อคนอเมริกาเนี่ยก็คือจะเข้าไปที่เซเว่นสมมตินะครับชั่วโมงหนึ่งจะมีคนเข้าเซเว่นอยู่แค่ประมาณ ไม่ถึงห้าคนนะฮะซึ่งแตกต่างจากบ้านเราบ้านเราคือในพื้นที่พื้นที่เดียวกันเนี่ยยิ่งพื้นที่เมืองคนเมืองนะครับก็จะมีคนอาศัยอยู่มากเลยดังนั้นในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีคน คนไทยเนี่ยอาจจะเข้าไปเกือบร้อยคนในเซเว่นเลยก็ได้ทำให้คุณธนินท์ลองนะฮะทดลองเอาธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมาลองเปิดดูนะครับ ก็ปรากฏว่าช่วงแรกๆเนี่ย เอ่อ ค่อนข้าง ยี่สิบเจ็ด แห่งแรกเนี่ยขาดทุนหมดนะครับ เพราะว่าของหายแล้วก็คนออกกันแบบเยอะมากนะฮะ ต้องบอกก่อนว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยไม่ได้เน้นการขายของที่ถูกกว่าร้านทั่วไปนะฮะ แต่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยขายคือขายความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ คือถ้าเกิดว่า มีหลักเกณฑ์ของเขาอยู่ คือถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมารอจ่ายเงินเนี่ยเขาจะมีบอกเลยฮะว่าไม่เกินกี่นาที ถ้าเกิดเกินเนี่ยแสดงว่ามันไม่สะดวกละ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการขยายสาขาเพิ่มนะครับ ตอนหลังเนี่ย ตัวธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย เซเว่น นะครับ มาเจริญได้เนี่ยก็คือ เปลี่ยนผู้บริหารและผู้บริหารท่านนี้นะครับ ก็เน้นที่ การบริหารคนนะฮะ เพราะว่าการบริหารคนเนี่ยเป็นหัวใจหลักในการทำให้เซเว่นเติบโตนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องปรับก่อนในการที่คนเข้าคนออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือการเปิดโอกาสให้กับคนหรือเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาอยากทำงานไปด้วยนะครับ แทนที่เราจะต้องทำงาน หก วันต่อสัปดาห์เนี่ยเขาก็เลยเปิดโอกาสให้คนเนี่ยมาทำงานเขา สี่ วัน แล้วก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปเล่าเรียนหรือไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยจะทำให้มีคนที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ การสร้างคนนะครับ แล้วก็สนับสนุนคนนะครับ จะเป็นหัวใจหลักของตัวเซเว่นเลยนะครับ ก็ทำก็ตัวเซเว่นเนี่ยก็จะขยายนะครับ มาอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ ทุกคนเคยเข้าไปใช้บริการตัวเซเว่นเนาะนะครับ ต่อมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงปีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ในปี สองห้าสี่ศูนย์ หรือวิกฤตต้มยำกุ้งนะฮะ ธุรกิจของคุณธนินท์เนี่ยก็ประสบ ถึงขนาดเกือบจะล้มละลายนะครับ คุณธนินท์เนี่ยได้ฝ่าวิกฤตตรงนั้นมาเนี่ย ทำได้ค่อนข้างโอ้โหลำบากเลยในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยเราเขาใช้ชื่อว่า Telecom Asia ก็คือเป็น True ปัจจุบันนะ True Corporation ในปัจจุบันนะครับ True เนี่ยเขาต้องบอกว่าเป็นธุรกิจของนักสู้จริงๆนะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ เอกชนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ คนจะกว่าจะขอโทรศัพท์บ้านมาใช้ได้เนี่ย โอ้โห ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับ รัฐบาลก็เลยเปิดโอกาสตอนนั้นสมัย ท่านอนันต์ ไม่ใช่ท่านอนันต์ น่าจะ น่าจะสมัยท่าน เอ่อ เดี๋ยวผม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปค้นคว้ามาให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยเขาเลยเปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยมาลงทุนร่วมกันกับรัฐบาลนะครับ โดยการที่ แล้วก็มีต่างประเทศนะครับ เกือบ สี่ห้า บริษัทเนี่ยเข้ามาขอด้วย ปรากฏว่า ด้วยหลักของประโยชน์สามอย่างที่เป็นใจหัวใจของธุรกิจของ ซี พี นะฮะก็คือ หนึ่ง ประเทศได้ประโยชน์นะฮะหรือรัฐบาลได้ประโยชน์ สอง ประชาชนได้ประโยชน์ สาม บริษัทได้ประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยการที่ประชาชนเนี่ยจะได้มีโทรศัพท์ไว้ใช้เนี่ย ก็เหมาะสมแล้วนะฮะทางนั้นคุณธนินท์ก็เลยกระโดดเข้าไปในธุรกิจที่ตัวเองไม่เคยเรียนรู้หรือว่าไม่ได้เก่งมาก่อน ก็คือจากคนเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูจะกลายเป็นคนขายโทรศัพท์นะฮะหรือคน ให้บริการตัวโทรศัพท์นะครับ ตอนนั้นเองเนี่ยคุณธนินท์มองประโยชน์ของประชาชนนะฮะว่าเอ๊ะถ้าเราลงไปเล่นเนี่ยก็จะสามารถทำให้การใช้โทรศัพท์เนี่ยทำได้ค่อนข้างถูกลงนะครับก็คนส่วนใหญ่ก็จะได้ประโยชน์กัน ก็เลยเข้าไปนะฮะแต่ปรากฏว่า ตอนนั้นเนี่ย True หรือว่าเอ่อ Telecom Asia Telecom เนี่ยเข้าไปผิดจังหวะไปนิดนึงคือมันเป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีเมื่อเข้าไปแล้วทำการ ทำการลงทุนกับตัวสายสัญญาณโทรศัพท์รุ่นเก่าไปนะครับเพื่อให้ครอบคลุมกับทั่วประเทศเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย เทคโนโลยีมือถือเนี่ยเข้ามาพอดีนะครับเลยทำให้การลงทุนอีกรอบนึงเนี่ยมันซับมันซ้อนมากขึ้นนะครับตอนนั้นโชคดีที่มีคุณสุภชัยนะครับเจียรวนนท์เนี่ยที่เป็นลูกชายนะครับก็คือเข้ามาช่วยแล้วก็ เป็น ซี อี โอ แทนนะครับแทนคุณธนินท์ก็คือเข้ามาช่วยงานนะครับตอนนั้นเนี่ยเผอิญการกู้หนี้การกู้ครั้งนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องไปกู้จากต่างประเทศเข้ามา แล้วจังหวะที่ค่าเงินบาทของเราเนี่ยลดค่าลงนะครับตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่ายี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมครับปรับค่าเป็นห้าสิบบาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทำให้ เกิดเอ่อ ซี พี เนี่ยเกิดวิกฤตอย่างหนักเลยเกือบที่จะล้มละลายนะฮะ เอ่อตอนนั้นเนี่ยธุรกิจที่อยู่ในมือของ ซี พี เนี่ย นะครับก็คืออย่างมีอย่างสยามแมคโครนะฮะอย่างโลตัสนะครับ โลตัสเนี่ยถึงขนาดว่าอีกไม่กี่สาขาก็จะถึงจุดคุ้มทุนแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยคุณธนินท์ได้ลงทุนไปนะครับจำเป็นที่จะต้องขายออกครับขายธุรกิจ สองสาม ตัวเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ขายหุ้นบางตัวของเซเว่นไปด้วยบางส่วนนะครับ แต่ข้อดีก็คือทางคุณธนินท์เนี่ยเขาจะไม่ไล่คนที่ทำงานเขาออกนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เสียกำลังใจนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยนอกจากการที่คิด เขาก็เลยทางคุณธนินท์เขาพยายามที่จะเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสก็คือโอเคตอนนี้มีเงินสดกลับมาหมุนละกลับมาเพื่อจะดำเนินธุรกิจเดิมๆเนี่ยต่อได้ แล้วก็ธุรกิจใหม่สองตัวก็คือตัวเซเว่นกับตัวเอ่อ ตัว True นะฮะก็ทำการขยายธุรกิจนะฮะตอนนั้นไม่หยุดนะครับก็คือว่าโอเคขายธุรกิจเก่าแล้วแล้วก็จะขยายธุรกิจที่เคยมีอยู่นะครับถ้าไม่ขยายเนี่ยก็จะจะอยู่ที่เดิมเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ก็จะดาวลงก็คือจะจะจะไปต่อไม่ได้ดังนั้นคุณธนินท์ก็เลย ตัดสินใจขยายธุรกิจเซเว่นให้ทำได้ที่เท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ลุยธุรกิจเคเบิลทีวีคือตอนนั้นเนี่ยคนช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับปี สี่สิบ เนี่ยทุกคนก็แบบไม่อยากทำอะไรนะฮะก็คืออยากทุกคนอยากจะอยู่บ้านนะฮะตอนนั้นไม่มีใครอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะสวนทางกับคนอื่นนะครับคุณคุณธนินท์เนี่ยคือลงทุนนะฮะแล้วลงทุนธุรกิจเคเบิลทำส่งทีวีเนี่ยคือคนจะมีโอกาสได้ดูทีวีมากขึ้นใช่ไหมฮะคุณธนินท์ก็ถูกจังหวะพอดีก็เลยลุยตัว True Vision ต่อเลยทำให้ รายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ต่อเนื่องกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากเซเว่นกับตัว True Vision เนี่ยก็เข้ามาเติมเต็ม ทำให้ตัว ซี พี เนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ที่ต้องมีการตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆนะครับ โอเคสำหรับก็สมควรกับ หมดเวลานะครับสำหรับ อี พี นี้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวยังไงเดี๋ยว มาจบกันตอน อี พี หน้านะครับเรามาเรียนรู้กับคุณธนินท์กันต่อนะครับในเรื่องของความสำเร็จดีใจได้แค่วันเดียว นะครับเรามาเจอกันกับอี episode หน้ากันเลยอย่างนั้น episode นี้ผมนำสาทัศน์ขออนุญาตแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ